นะฮะ วันนี้บอกเลยว่า ดีใจมากครับแล้วก็ตื่นเต้นที่มีโอกาสมาร้องเพลงเวทียาวขนาดนี้นะฮะ ไม่เคยร้องเพลงแล้วรู้สึกว่า ตัวเองต้องเดินขนาดนี้มาก่อนนะครับดีนะฮะเราก็รู้สึกว่าเราเหมือนเรา ฝึกการเดินแบบไปด้วยนะครับ แต่ว่าขอเวลาสักสองปีไปต่อขาก่อนนะฮะ เอาละครับวันนี้ดีใจมากมีคนมา ให้กำลังใจเยอะเลยนะครับผมแล้วก็มาอยู่ที่งานนะ The New CentralPlaza Bangna เยอะมากๆนะครับแล้วก็วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับก็จะมีแฟชั่นโชว์เดี๋ยวจะมีอีกรอบหนึ่งใช่ไหม เจอกับน้อง น้องเพชร นะครับที่ Daily ตุซี่นะครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับกันนภัทรตุซี่ไปก่อนแล้วกันนะครับผม ผมผู้ชายทั้งแท่งนะครับ นะครับก็ ไหนใครดูผมประกวดเดอะสตาร์ตั้งแต่ปีหกบ้างมีใครดูเดอะสตาร์บ้าง โอ้โหเยอะมากเลยนะ ก็เป็นธรรมดาที่จะมีคนติดตามเดอะสตาร์ ที่หน้าตาดีสุดของประเทศไทยนะครับผม ขอบคุณที่เห็นด้วยนะฮะขอบคุณที่เห็นด้วย ฟังเพลงต่อไปดีกว่าก็ได้ เพลงต่อไปครับเพลงนี้ ใครที่ชอบคิดมากเนี่ยช่วยกันร้องดังๆเลยแล้วกัน เฮ้เฮ้ ดูมือหน่อยดูมือหน่อย ใครปรบมือขอให้ถูกหวยงวดต่อไป บอกกับฉันได้ไหมว่ามันเป็นความจริงหรือว่าฉันคิดมาก ใจฉันเริ่มจะหวั่นไหวกับคำถามที่มันไม่ได้คำตอบ บอกความในใจกับฉัน อยากจะรู้ว่าใจเธอคิดเช่นไร หรือว่าเธอคิดจะแกล้งกันเธออยากเห็นน้ำตาของฉันใช่ไหม อยากจะบอกให้เธอรู้ว่าใจฉันนั้นมันกังวลแค่ไหน ก่อนจะพูดอะไรออกมาอยากจะขอให้เธอสัญญาว่าจะเธอไม่ทำให้ฉันต้องเสียใจมาว่าความรักของเรายังมีใช่ไหม ในความฝันเรายังมีกันใช่ไหม ใจเธอนั้นมันยังไม่ได้เปลี่ยนไป ว่าความรักของเรายังคงเหมือนเดิมอยากจะขอให้เธอได้พูดเช่นนี้ บอกกับฉันว่าใจเธอคิดเช่นนี้ บอกกับฉันให้ฉันมั่นใจสักที ว่าความรักของเรายังคงเหมือนเดิมใช่ ใช่หรือเปล่า ทำไมเธอช่างใจร้ายเธอรู้ไหมว่าฉันเป็นคนคิดมาก ทำให้ใจฉันวุ่นวายเจอแบบเนี้ยแล้วใครจะรับผิดชอบช่วยกันก็อยากจะบอกให้เธอรู้ว่าใจ ฉันนั้นมันกังวลแค่ไหน ก่อนจะพูดอะไรออกมาอยากจะขอให้เธอสัญญาว่าเธอจะไม่ทำให้ฉันต้องร้องไห้ ว่าความรัก เสียงเบามากในใจฉัน ใจเธอนั้นมันยังไม่ได้เปลี่ยนไป ว่าความรักของเรายังคงเหมือนเดิมอยากจะขอให้เธอได้พูดเช่นนี้บอกกับฉันว่าใจเธอคิดเช่นนี้บอกกับฉันให้ฉันมั่นใจสักที ว่าความรักของเรายังคงเหมือนเดิมใช่หรือเปล่า คนมีความรักส่งเสียงหน่อยแล้ว วันนี้เป็นวันหยุดนะฮะขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆกับวันนี้แล้วกันนะครับผม ว่าความรักของเรายังมีใช่ไหม ใจ เรายังมีกันใช่ไหม ใจเธอนั้นมันยังไม่ได้เปลี่ยนไป ว่าความรักของเรายังคงเหมือนเดิมอยากจะขอให้เธอได้พูดเช่นนี้บอกกับฉันว่าใจเธอคิดเช่นนี้ บอกกับฉันให้ฉันมั่นใจสักที ว่าความรักของเรายังคงเหมือนเดิมใช่หรือเปล่า เอ๊ะ โอ้ ขอบคุณมากครับผม